บรรยากาศยามเช้านะคะ หลังสวนอินทผลัมเนาะ ท้องฟ้าจะเป็นสีเทาๆทุกคน ในพื้นสวนเป็นสีเขียว พื้นสวนเป็นสีเขียวทุกคน ดูสวยงามจ้า ขอชมภาพบรรยากาศสวยงามให้ทุกคนได้ดูนะคะ ชีวิตติดธรรมชาตินะทุกคน สมหญิงเดินมาไกลไม่กินหญ้า ทำไมไม่กินหญ้าสมหญิง ดูอะไรฉันเหรอจ้าเธอ ฮะ ถ่ายเธอโพสนะจ๊ะ ผู้คนก็กำลังเดินทางไปไร่ไปนากันทุกคน ก็ตรงนี้เป็นทางผ่านไปนานะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยงามค่ะทุกคน นั่นดวงอาทิตย์นะคะ วันนี้ท้องฟ้าสีเทาๆทุกคน <laughs> ทักทายกัน บรรยากาศยามเช้าค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตามกันจ้า สายธรรมชาติ สายสุขภาพ กดติดตามเลยค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ